สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านครับ ครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งการดูแลรักษาอ่าก้อนเห็ดขอนนะครับ หลังจากที่เราได้เก็บดอกหน้าแรกออกไปหมดแล้วนะครับ ว่าเราสิเฮ็ดแบบใดกับก้อนเห็ดขอนนะครับอ่าก้อนเห็ดขอนที่เก็บหน้าแรกออกไปหมดแล้วนะครับเนาะ ครับถ้าเราบ่มีการจัดการหรือเราบ่ได้เฮ็ดหยังกับอ่าหน้าก้อนเห็ดนะครับหน้าก้อนเห็ดเหล่านี้นะครับก็จะเน่านะครับอ่ามีหนอนนะครับเพราะว่ามีอ่าแมลงวันแมลงหวี่นะครับจะมาจ๋อนะครับมาจ๋อมากินนะครับมาไข่นะครับไข่แล้วก็กลายเป็นหนอนอ่าจ๋อหน้าก้อนเห็ดเราต่อไปนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราต้องมีการจัดการกับหน้าก้อนของเรานะครับคือการรักษานะครับรักษาความสะอาดนะครับโดยการนะครับใช้ช้อนนะครับใช้ช้อนบ้านเรานี่แหละครับช้อนกินข้าวนะครับอ่าขูดอ่าขูดขาเห็ดที่กำลังเน่าหรือว่าเน่าแล้วนะครับหรือ ขูดนะครับพวกหนอนนะครับหนอนที่กำลังจ๋ออยู่หน้าก้อนเรานี่ละตามในภาพนี่แหละครับอ่าหนอนที่กำลังจ๋อขาก้อนเน่าๆนะครับเราก็ขูดออกขูดออกนะครับทำความสะอาดนะครับขูดให้ตกลงไปพื้นเลยนะครับอ่าเดี๋ยวจึงเก็บทีหลังนะครับเราก็ขูดขูดขูด อ่าขูดมีเท่าใดก็ขูดออกไปให้หมดนะครับ อย่าให้เหลือนะครับอืมเพราะว่าถ้าเราอ่า ถ้าเราบ่ขูดหน้าก้อนนะครับก็จะมีพวกขาเห็ดนะครับ ขาเห็ดที่เน่านะครับเน่าแล้วก็จะมีหนอนนะครับเพราะว่ามีแมลงเข้ามาไข่นะครับแมลงวันแมลงหวี่เข้ามาไข่กลายเป็นหนอนเฮ็ดให้ก้อนเห็ดเราเสียหายบ่สามารถ ออกดอกในหน้าสองหน้าสามต่อไปได้นะครับเฮ็ดให้ก้อนเห็ดเราเสียนะครับ ครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การดูแลรักษาหน้าก้อนของเราในช่วงที่เราเก็บผลผลิต หน้าแรกออกไปหมดแล้วนะครับ เราก็ต้องทำความสะอาดโดยการขูดหน้าก้อนนะครับขูดหน้าก้อน แล้วก็ รดน้ำฉีดน้ำ ชะล้างนะครับชะล้างพวกขาขาเห็ดที่มันเน่าหรือว่าหนอนนะที่มันจ่ออยู่ไอ้ข้างหน้าก้อนนะครับ ให้มันตกลงนะครับโลนออกมาจากหน้าก้อนเพื่อให้หน้าก้อนเราปราศจากสิ่งสกปรกสิ่ง ที่เราบ่พึงประสงค์นะครับนะบ่ว่าจะเป็น ขาเห็ดเน่าหรือว่าพวกหนอนนะครับต่างๆนะครับ ครับก็ถือว่าเป็น เป็นงานที่ต้องเฮ็ดนะครับในฟาร์มเห็ดของเรานะครับบ่แม่นว่าจะ เอ่อมีแต่เก็บดอก เอ่อเห็ดก้อนหรือว่าเก็บดอกเพียงอย่างเดียวนะครับการดูแลรักษา ก้อนเห็ดที่เปิดดอกอยู่ในโรงก็เป็นสิ่งที่ จำเป็นที่ต้องเฮ็ดนะครับ เพราะว่าเฮ็ดก้อนมากอะเมื่อยแล้วลำบากแล้วนะครับ เก็บดอกไปแล้วหน้าแรกนะครับ หน้าสองนะครับที่ออกก็ต้อง เกิดจากการดูแลรักษาก้อนเชื้อเห็ดของเฮานะครับ ที่เฮาเปิดดอกอยู่ในโรงนะครับ จากภาพนะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยจะมีบางบางก้อนที่เกิดหน้าสองออกมาบ้างแล้วนะครับ อ่าก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับหน้าสองถึงพอถึงเวลานะครับ พอถึงเวลานะครับสิบมื้อสิบห้ามื้อนะครับหน้าสองก็จะออกมานะครับห่างจากหน้าแรกสิบถึงสิบห้ามื้อ หน้าสองก็จะเกิดนะครับ ถ้าเฮายังบ่มีเวลานะครับ อ่าบ่มีเวลามาขูดหน้าก้อนมาทำความสะอาดนี่ก็ อ่าถือว่าลำบากนะครับอ่าต้องแบ่งเวลานะครับต้องแบ่งเวลาจริงๆนะครับเพื่อมาดูแลรักษานะครับเพราะว่าก้อนเฮาก็ ปกติก้อนเห็ดขอนนะครับอยู่นี่นะอยู่ฟาร์มอยู่ฟาร์มของเฮานะครับจะเก็บประมาณ อ่า สองเดือนครึ่ง ถึงสี่เดือนนะครับถึงสี่เดือนนะครับแล้วแต่นะครับสองเดือนครึ่งถึงสี่เดือนนะครับแล้วแต่สถานการณ์นะครับแล้วแต่สถานการณ์ของโรงเห็ดนะครับ นะครับหลังจากที่เฮาได้ขูดหน้าก้อนนะครับทำความสะอาดเบื้องต้นไปแล้วทั้งหมดนะครับทั้งแผงนะครับโรง ตัวอย่างโรงนี้โรงที่เห็นในภาพก็จะเป็นโรงสี่แผงนะครับนะ แผงละ หนึ่งพัน ก้อนนะครับโรงนี้ก็จะจุเห็ดขอนนี่ จากในวิดีโอในภาพก็จะเป็น สี่พัน ก้อนนะครับนะ หลังจากที่นะครับที่เฮาได้ขูดหน้าก้อนแล้วเรียบร้อยแล้วเราจะล้างนะครับฉีดฉีดน้ำล้างเลยครับอ่า ฉีดน้ำนะครับฉีดน้ำล้างทำความสะอาดฉีดให้ถึกทุกก้อนเลยนะครับอ่าบ่ต้องย้านก้อนพังบ่ต้องย้านก้อนเน่านะครับฉีดล้างความสะอาดนะครับทำความสะอาดหน้าก้อนนะครับ ถ้าหน้าก้อนเฮาน่ะถ้าหน้าก้อนเฮาดีนะครับเฮาฉีดน้ำเข้าไปแบบใดนะครับฉีดแห้งขนาดใดหน้าก้อนเฮาก็จะบ่พังบ่ยุ่ยบ่เปื่อยนะครับ แต่ถ้าเฮาบ่ฉีดน้ำถ้าเฮาบ่ทำความสะอาดบ่ขูดหน้าก้อนนะครับ ก็จะรู้สึกว่าเอ่อ ปล่อยไปสักพักหนึ่งปุ๊บก็จะมีหนอนนะครับหนอนก็จะเข้ามาเล่นงานก้อนเฮานะครับเอ่อ ปานโรงเจโรงท่าน พวกแมลงพวกหนอนเลยแหละครับในโรงเห็ดของเฮานะครับก็จะมีหนอนนะครับ ปล่อยไปสักพักเวลาเราไปฉีดน้ำหรือเราจะมาล้างทีหลังเนี่ยครับรู้สึกว่าก้อนเฮาจะเปื่อยยุ่ยออกนะครับเพราะว่าหนอนเนี่ยนะครับได้เจาะเข้าไปในก้อนเห็ดของเฮาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเกิดความเสียหายแล้วก็เห็ดก็จะบ่ออกนะครับเห็ดเฮาจะออกน้อยๆนะครับ ก้อนใดที่ถูกหนอนเจาะแล้วถูกแมลงเจาะเข้าไปแล้วนะครับเนื่องจากบ่ทำความสะอาดนะครับ ก็จะบ่มีเห็ดออกนะครับก็จะบ่มีเห็ดออกผลผลิตของเราแทนที่จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับกลับกลายเป็นว่าบ่ได้นะครับเพราะว่า นะครับเราบ่ได้มาทำความสะอาดหน้าก้อนเพราะนั้นการทำความสะอาดหน้าก้อนนะครับเป็นเรื่องที่ อ่าจำเป็นมากๆนะครับจำเป็นมากๆเพราะเฮ็ดก้อนก็ยากแล้วนะครับเที่ยที่อัดก้อน หนึ่งก้อนหยอดเชื้ออ่าเที่ยสิขนก้อนนะครับเขามาเปิดดอกเที่ยที่เปิดดอกโอ้ยสารพัดนะครับเหนื่อยมากๆแล้วนะครับ กับการทำความสะอาดหน้าก้อนนะครับเป็นเรื่องจำเป็นนะครับเราต้องเฮ็ดให้ได้นะครับเด้อ ครับหลังจากที่นะครับเราได้ทำความสะอาดหน้าก้อนไปนะครับหน้าได้ล้างหน้าก้อนไปเรียบร้อยนะครับประมาณบ่เกินสัปดาห์หนึ่งนะครับอ่า เห็ดนะครับเห็ดขอนของเรานะครับก็จะเริ่มทยอยออกดอกมาให้เรานะครับได้เก็บผลผลิตกันอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สองนะครับอันนี้คือเป็นลักษณะ อ่าการออกดอกของ เห็ดขอนหน้าที่สองนะครับก็จะออกดอกมานะครับอืม ก็เป็นผลมาจากที่เราทำความสะอาดหน้าก้อนการดูแลการรดน้ำนะครับประจำวันอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง นะครับในการ ออกดอกของเห็ดหน้าสองนะครับอาจจะเป็นตุ่มนะครับตุ่มออกจากหน้าก้อนนะครับเริ่มจากเป็นตุ่มเล็กๆนะครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ชั่วโมงจากตุ่มเล็กๆนะครับก็จะสามารถพัฒนาไปเป็นดอกเห็ดนะครับที่ สามารถเก็บได้ภายในยี่สิบสี่ถึง สามสิบหก ชั่วโมงนะครับก็จะสามารถเก็บดอกได้นะครับนี่นะครับถ้าก้อนเห็ดเฮาสะอาดนะครับหน้าก้อนแข็งดีปลอดภัยจากแมลงและหนอนนะครับจังใดนะครับก้อนเห็ดหน้าสองเฮากะต้องออกมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตามไปด้วยหน้าสามหน้าสี่ต่อไปนะครับใช้เวลา อ่าสองเดือนกว่าสามเดือนสี่เดือนนะครับจนกว่าก้อนเห็ดจะหมดอายุนะครับนะฮะ กะประมาณนี้นะครับเนาะ ครับ สำหรับนะครับคลิปการทำความสะอาดหน้าก้อนเห็ดหลังจากที่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตออกไปแล้วนะครับหน้าแรกนะครับ กะคงจะมีการแนะนำพี่น้องได้เพียงส่ำนี้นะครับอ่า ครับก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับรับชมรับฟังนะครับสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับขอบคุณหลายๆพี่น้อง ครับพี่น้องครับกะจังใดกะอยากฝากอยู่เด้อครับพี่น้องอยากฝากหยังมาตินะครับอยากฝากให้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งในเด้อครับเพื่อจะได้บ่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆที่ทางสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านจะได้เฮ็ดขึ้นมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟัง กันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้กะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ